ค่ะโอเค
มากันที่ข่าวแรกนะครับผมข่าวของคุณ
เมพิชญ์นาฏค่ะ
วุ้นเส้น นะฮะก็เกี่ยวกับครอบครัวของคุณวุ้นเส้นกับคุณชาคริตนะครับ
ค่ะ
ที่คุณเมย์พิชญ์นาฏนะครับ ก็บอกได้เลยว่าก่อนหน้านี้นะครับ คุณวุ้นเส้นกับคุณชาคริตนะครับ ก็มีข่าวว่า ทั้งสองคนนะครับ อยากจะตัดสินใจปิดฉากนะครับ คู่ชีวิตกว่า 4 ปี ถึงขั้นขนาดจะจดทะเบียนใบหย่ากันนะฮะแต่เราก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริง เพราะว่าทั้งสองฝ่ายยังไม่มีใครออกมายืนยันเกี่ยวกับข่าวลือนี้นะครับผมซึ่งตอนนี้ วุ้นเส้นก็บินไปพักผ่อนกับเพื่อนๆที่ฮ่องกงนะครับ ก็มีคุณพอลล่าคุณคริสหอวังนะครับ เมื่อวานนี้เพื่อนสาวคนสนิทอีกคนหนึ่งคืออย่างคุณเมย์พิชญ์นาฏนะครับ ก็โพสต์ลง IG นะครับ ให้กำลังใจคุณวุ้นเส้นนะครับพอออกงานนักข่าวก็เลยถามถึงเรื่องนี้นะครับ เมย์ก็บอกว่าไม่สามารถพูดได้ว่า สรุปความสัมพันธ์ของคู่นี้เป็นยังไงนะครับ แต่ว่าเรื่องราวของสองคนนะฮะต้องรอให้เจ้าตัวทั้งสองฝ่ายออกมาชี้แจงเอง แต่ว่าเมย์เนี่ยเป็นเพื่อนก็ไม่ได้ทำอะไรมากนอกจากให้กำลังใจเพื่อนแล้วก็อยู่ข้างๆเพื่อนเสมอนะครับ ซึ่งเมย์ก็บอกอีกว่าคุณวุ้นเส้นเนี่ยเป็นคนเข้มแข็ง แล้วถ้าเมื่อไหร่เจ้าตัวพร้อมก็จะออกมาบอกกับทุกคนเองให้ทราบนะครับผมอ่ะไปฟังเสียงคุณเมย์ครับ
ไม่อยากจะบอกว่า มันอย่าพยายามไปดราม่าว่าแบบมีมือที่สามหรือใครมีใครหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีความรักอ่ะ อย่างเมย์เป็นคนข้างๆเขาเมย์ก็มองเห็นทั้งความรักของเขาทั้งคู่ ถ้า วันหนึ่งเกิดมันจะไม่ใช่จริงๆก็ไม่มีใครโทษพี่ชาคริตหรอกเพราะว่า เราก็เห็นว่าพี่คริตรักวุ้นขนาดไหน และเราก็เห็นว่าเพื่อนเราก็รักเขาขนาดไหน ฉะนั้นตอนนี้ไม่ว่าเขาน่าจะอยากได้กำลังใจมากกว่า แล้วก็ ไอ้เรื่องที่เขาตกลงกันยังไง อันนี้เราไม่รู้อะค่ะ ก็เดี๋ยวรอให้เขามาพูดเอง เมย์คือเพื่อนวุ้นเนาะ ไม่ว่ายังไงเมย์ก็ต้องยืนข้างวุ้น แต่ถามว่าพี่คริสเมย์ก็เคารพเขาแล้วก็เห็นในความพยายามของเขาเหมือนกัน ก็ถ้ามันไม่ใช่ ก็บอกตรงนี้ว่าเมย์ก็คือเพื่อนวุ้นคนหนึ่งที่ไม่เคยโกรธหรือเกลียดพี่คริสเลยอะไรเงี้ยเพราะจริงๆแล้ววุ้นเป็นคนเข้มแข็งมากในบรรดาเพื่อนหลายๆคนอ่ะวุ้นกับแป้งเป็นอะไรที่เข้มแข็งมากๆแล้วก็เมย์ไม่ค่อยห่วงเขาหรอกแต่ ก็เพื่อนเราอ่ะเวลาเห็นข่าวอะไรเยอะๆก็นิดนึงก็เป็นห่วงตามประสาเป็นปกติแต่เขาก็เป็นคนที่แบบ ดูแลตัวเองได้ดีแล้วก็เข้มแข็งอะค่ะ
อ้าวก็เป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายนะคะ
นั่นแหละครับ ครับผมก็ แม่ช่วงนี้เวลากระชั้น